ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและรีรันเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยทีมข่าว สวทเบตง
เทศบาลเมืองเบตงประกาศเปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยและการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนนี้ค่ะนายสกุลเล็งลักษณ์กุลนายกเทศมนตรีเมืองเบตงกล่าวว่าด้วยศูนย์อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยะลาได้รับแจ้งจากกองอำนวยการและบรรเทาสาธารณภัยถึงสถานการณ์อุทกภัยฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่โดยยังมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่บริเวณภาคกลางและภาคใต้ฝั่งตะวันออกกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังการเกิดฝนตกหนักและน้ำป่าไหลหลากในพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกซึ่งอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากวาตภัยและดินโคลนถล่มก่อให้เกิดปัญหาความเดือดร้อนแก่ประชาชนภายในเขตเทศบาลเมืองเบตงค่ะฉะนั้นค่ะเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนในการบรรเทาภัยแก่ผู้ประสบภัยพิบัติเป็นไปด้วยความรวดเร็วสามารถลดความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้ที่ประสบภัยตลอดจนการเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและการช่วยเหลือผู้ประสบภัยค่ะจึงได้ประกาศเปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยและการเตรียมความพร้อมรับสถานการณ์อุทกภัยในช่วงฤดูฝนนี้ที่อาคารงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเบตงถนนสุขยางอำเภอเบตงค่ะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สาม หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สาม หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ โทรสาร ศูนย์ เจ็ด สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า เก้า สอง ค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว เก้าสิบสาม ได้ใหม่ ในวันและเวลาเดียวกันนี้ ทางสวทเบตง เอฟ เอ็ม เก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ เพจ สวทเบตง News และวิทยุออนไลน์ เรดิโอเบตง ดอท พี อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช